ที่เก่าเวลาเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ กับโคกอีแร้งของเรานะคะ เวลาเช้าๆตอนนี้นะคะ แบบว่า หมอกลงค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วดูแค่ไม้ไผ่ของเรานะคะ เปียกเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ช่วงเช้านะคะ ก็มีหมอกค่อนข้างหนานะคะ แล้วก็ เกาะตามยอดข้าวของเรานะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ดูบรรยากาศช่วงเช้าของเรานะคะ แค่ก็ยังเปียกเลยนะคะ ทุกคน ดูน้ำค้างนะคะ แล้วก็ ดูบรรยากาศช่วงเช้าของเรานะคะ แล้วก็ดูกระต๊อบน้อยๆที่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่เลยนะคะ เพราะว่าหยุดทำไปด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศช่วงเช้าก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ นี่มาถ่ายวิวให้ดู ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นพวกไม้ผลที่เราซื้อมาแล้วยังไม่ได้ลงดินนะคะ จะมีพวกส้มโอนะคะ แล้วก็มะนาวยักษ์นะคะ มะนาวยักษ์นี่ก็ติดดอกคาถุงคาต้นแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ลงดินเลย ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีมะนาวนะคะ ลงดินเอาไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้นางนะคะ ติดลูกค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนแรกเขาบอกว่ามะนาวลงดินใหม่ๆนะคะ อย่าเพิ่งให้เขาติดลูกเยอะนะคะ ให้เด็ดทิ้งแต่ว่าเสียดายนะคะ ก็ปล่อยเอาไว้นะคะ พวงหนึ่งก็อยู่ประมาณ3ลูก4ลูกได้นะคะ ลูกก็โตแล้วนะคะ แล้วก็มี แตกยอดอ่อนมาก็ค่อนข้างดีอยู่นะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศช่วงเช้าของเรานะคะ หลังจากส่งเด็กนักเรียนกลับมาแล้ว เราก็เลยมาแวะโคกแรงของเรานั่นเองค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีพวกไม้ผลเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พวกแก้วเจ้าจอมที่เราลงดินไว้เพื่อล้อมขายนั่นเองค่ะ แตกใบค่อนข้างดี ส่วนฝั่งนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นมะม่วงเบานะคะ ตอนติดดอกแรกๆเลยนะคะ ดอกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มีเกือบทุกช่อเลย แต่ว่าไปรดน้ำเยอะนะคะ ทุกคนมันก็เลยร่วงนะคะ ได้ประมาณแค่2ขั้ว2พวงนะคะ เล็กๆ แต่ก็ยังดีนะคะ เพราะว่าต้นเขาก็ยังเล็กด้วยค่ะ เดี๋ยวตัดภาพมาดูอีกทุ่งนึงนะคะ นี่จะเป็นทุ่งนอกนะคะ ข้าวของเราอยู่ทุ่งนอกอีกหนึ่งแปลงนะคะ นี่จะทำข้าวพันธุ์กข95นะคะ วันนี้มาดูว่า เป็นโรคเชื้อราไหมนะคะ เพราะว่าดูช่วงเช้านะคะ หมอกค่อนข้างจัดมากเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าทิวไกลๆนะคะ จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลย จะเป็นทิวหมอกนะคะ เราก็มาดูแค่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กลับบ้านกันเลยค่ะ นี่ตัวแดงแรงฤทธิ์ของเรานะคะ รออยู่ แล้วดูระยะทางเวลากลับบ้านนะคะ จะมีอุโมงค์ต้นไม้นะคะนี่ ถ้ามากลางคืนนะคะจะแบบว่าน่ากลัวมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะ ทึบไปหมดเลย ก็ขี่ค่อนข้าง เร็วนะคะ แล้วก็ทางมันเป็นทางลูกรังด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่แว้นกลับบ้านกันเลยค่ะ บรรยากาศช่วงเช้านะคะ มันก็จะแบบว่าเย็นๆสบายๆหน่อยนะคะ ขี่ดูทุ่งนาทุ่งข้าวตอนเช้านะคะ แล้วก็ดูทุ่งข้าวของเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ส่วนทางนะคะ ปกติถ้าเกิดแบบว่าไม่ใช่ฤดูทำนาข้าวนะคะ ตรงนี้มันจะรกเป็นป่าแบบว่า ปกคลุมเลยนะคะ แต่เวลาเราทำข้าวนะคะ มันก็จะมีรถวิ่งบ่อยนะคะ เวลาเราทำนานะคะ เราก็จะวิ่งมาดูนาแบบว่าเช้าเย็นแบบนี้เป็นประจำเลยนะคะ ทั้งแปลงนอกแล้วก็แปลงในเลย ตรงนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำนะคะนี้แล้วก็เป็นทางลาดยางแล้วนะคะ จะมีทางทั้งสองฝั่งนะคะ วิ่งคู่กันได้เลย ส่วนฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นทุ่งนาเช่นเดียวกันดูนะคะ ดูบรรยากาศช่วงเช้าของเรานะคะ ดูหมอกนะคะ ปกคลุมยอดข้าวของเราเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นช่วงสายๆนะคะ ที่เรามาดูแปลงนาอีกแปลงแปลงนอกนะคะ นี่ถนนน่าขี่มากเลยนะคะ ช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ จะมีอากาศที่แบบว่าเย็นสบายนะคะ นี่ทุ่งสีเขียวของเราเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าวิวสวยมากๆเลยนะคะ ทุ่งข้าวสีเขียวเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ